อันที่จริง เธอก็ชื่อภูมิพล ที่แปลว่ากำลังของแผ่นดิน เมื่อฟังคำพูดนี้แล้ว ก็กลับมาคิด ซึ่งแม่ก็คงจะสอนเรา และมีจุดมุ่งหมายว่า อยากให้เราติดดิน และอยากให้ทำงานให้แก่ประชาชน พระราชปรารภในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
เป็นเวลากว่า 20 ปีที่ได้มีการจัดการแข่งขัน Golf ชิงถ้วยพระราชทาน King's Cup ในประเทศสหรัฐอเมริกา และได้รับความสำเร็จเป็นประจำต่อเนื่องยาวนานกันมาทุกๆปี จนกลายเป็นงานประเพณีที่พวกเราต่างก็ตั้งตารอคอยให้มีการจัดการแข่งขัน Golf ชิงถ้วยพระราชทาน King's Cup ขึ้นอีกครั้ง
21 ปีนะฮะก็เป็นเวลาอันยาวนานนะฮะ เราจัดงานอย่างนี้นะฮะต่อเนื่องมาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีนะครับ ก็เป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีนะฮะของพวกเราภายในชุมชนนะฮะก็เป็นจุดในการสร้างความสามัคคีของพวกเราแต่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่า เราได้จัดกิจกรรมนี้นะฮะเป็นการถวายพระราชกุศลนะครับ เรา หลายปีที่ผ่านมานะฮะได้นำรายได้ขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็เป็นการเทิดพระเกียรตินะฮะพระองค์ท่านเป็นการทำกุศลนะฮะก็ถือว่า เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีนะฮะ แล้วก็อยากจะให้กำลังใจนะฮะกับคณะกรรมการทุกท่านนะครับการจัดงานอย่างนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ต้อง อาศัยความร่วมมือร่วมใจนะฮะพวกเราในชุมชน ต้องอาศัยความสมัครสมานสามัคคี การร่วมทุนร่วมทรัพย์นะฮะ กำลังสมอง connection ต่างๆนะก็ ขอชื่นชมนะฮะแล้วก็อยากให้กำลังใจทุกท่าน แล้วก็อยากให้ Golf King Cup ของเรา ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป
การแข่งขัน Golf ชิงถ้วยพระราชทาน King's Cup นั้น เริ่มมีการจัดการแข่งขันขึ้นเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ปีค.ศ. 1991 ซึ่งมี 3 วัตถุประสงค์หลักในการจัดการแข่งขันนั่นก็คือ ประการแรก เพื่อให้บรรดาพี่น้องชาวไทยในสหรัฐอเมริกา ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ประการที่ 2 การแข่งขันเกิดขึ้นเพื่อช่วยกระชับความสมัครสมานสามัคคี ในหมู่บรรดาพี่น้องชาวไทย ซึ่งอาศัยอยู่ในต่างแดน และประการสุดท้าย การจัดการแข่งขันในแต่ละครั้ง จะดำเนินไปในรูปแบบของการกุศล รายได้เหลือจากการหักค่าใช้จ่าย ก็จะได้มอบให้แก่องค์กรการกุศล ทั้งในประเทศไทยและในสหรัฐอเมริกา ซึ่งต่อมาภายหลังจึงได้มีการนำเงินขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าการจัดการแข่งขัน Golf ชิงถ้วยพระราชทาน King's Cup ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากหน่วยราชการไทย บริษัทห้างร้านทั้งน้อยใหญ่ ของพี่น้องชาวไทยในสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างดี ทำให้เรามีโอกาสได้จัดงานเช่นนี้ต่อเนื่องยาวนานกันมาเป็นประจำทุกๆปี
ก่อนแรกเลยผมขอแสดงความยินดีกับคุณประสงค์ ที่ได้มาเป็นประธาน Kings Cup ปีนี้ 2011 ผมขอเรียนเชิญคนไทยทุกท่านใน Los Angeles area มาร่วมกันแข่งขัน Golf Kings Cup ปีนี้ การบินไทยได้เป็น Major Sponsor มาหลายปีแล้ว แล้วผมเองในตัวแทนของบริษัทการบินไทย ก็ยินดีที่ได้มาร่วมเป็น Major Sponsor แจกตั๋วเครื่องบินให้กับผู้ชนะเลิศ ระหว่างลอสแอนเจลิส แบงคอก ลอสแอนเจลิส ตั๋วเครื่องบิน 1 ใบ สุดท้ายนี้ผมก็ขอเรียนเชิญคนไทยทุกท่านมาร่วมกันแข่งขัน Golf Kings Cup ปีนี้ 2011 กราบขอบพระคุณครับ
ขอให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้เป็นไปด้วยดี เพื่อความรักสามัคคี ส่วนเงินการกุศลที่จะได้นั้นจำนวนมากหรือน้อยไม่ใช่เรื่องสำคัญ วัตถุประสงค์ใหญ่คือความรักและสามัคคีระหว่างคนไทย
อยากจะบอกว่าเราต้องการให้ความช่วยเหลือเต็มที่นะฮะ แล้วก็ขอให้การจัด Kings Cup ครั้งที่ 21 ประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับ
และในปีนี้ก้าวขึ้นสู่ปีที่ 21 ของการแข่งขัน Golf ชิงถ้วยพระราชทาน King's Cup เราหวังว่าคงได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนอีกเช่นเคย เพราะคงไม่มีความสำเร็จอันใดที่จะยิ่งใหญ่กับประเทศชาติ ศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์ได้เท่ากับความสำเร็จภายใต้ความสมัครสมานสามัคคีของคนร่วมชาติด้วยกันเอง งานนี้เราไม่มีการแบ่งแยกสี แยกฝ่าย แต่ทุกๆคนจะร่วมใจเพื่อแสดงพลังสามัคคี ประกาศก้องให้ถึงเมืองไทยว่าเรามีหัวใจเป็นหนึ่งเดียว